เป็นการสะท้อนหน้าจอจากมือถือขึ้นไปแทนนะครับ ที่หัวข้อนี้โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน สังเกตนะครับ รอบนี้หลังจาก tracking ไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวมือถือจะเปลี่ยนฟังก์ชันแล้วนะครับ จะมี pop-up เตือนว่าเราต้องการจะสะท้อนหน้าจอมือถือขึ้นไปหรือเปล่านะครับ เราก็กดเริ่มเลยจากตรงนี้ไปเลยครับ คราวนี้ตัวทีวีเนี่ยก็จะรับเป็นการสะท้อนหน้าจอมือถือขึ้นไปได้แล้วนะครับ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนไปใช้งานตัว NFC ที่อยู่บน Magic Remote ที วี LG นะครับ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความนิดนึงนะฮะ ก็คือตัว Magic Remote ที่มีสัญลักษณ์ NFC เนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่มีแถมไปกับตัว ที วี LG ในทุกรุ่นนะ ก็คือในซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ส่วนใหญ่จะไปกับตัวทีวีที่เป็นรหัสตั้งแต่ NanoCell QNED นะครับ หรือตัว OLED ที วี ขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะได้ Magic Remote ที่มีสัญลักษณ์ NFC อยู่นะครับ ถ้าย้อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในปีนั้นจะได้แถมไปกับตัวทีวีตัวท็อปๆหน่อยนะครับ เช่น ซี วัน จี วัน แซด วัน อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะได้ตัว Magic Remote ที่มีสัญลักษณ์โลโก้ NFC อยู่นะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ผมมองว่าการใช้งานจะได้รับการใช้งานที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับ เนื่องจากตัวกลุ่มรุ่นที่รองรับเนี่ยนะครับจะมีมากขึ้นนะครับ โดยคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาสาธิตวิธีการใช้งานพื้นฐานว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะบางคนปีที่แล้วเนี่ยนะครับลองเอาตัวมือถือที่รองรับ NFC นะครับแตะไปที่ตัวโลโก้ NFC บน Magic Remote แล้วนะครับ เพราะว่ามันแค่ไปให้เราโหลดแอปตัว LG ThinQ เท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่านั้น เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตมาสาธิตวิธีการใช้งานเลยแล้วกันนะครับ
จากการตรวจสอบจากคู่มือผู้ใช้ในทีวีนะครับเขาก็จะมีพูดถึงเรื่องวิธีการใช้งานพื้นฐานนะครับ โดยเงื่อนไขนะครับเราต้องติดตั้งแอป LG ThinQ ลงไปที่โทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ แล้วก็แนะนำทุกคนเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นเราเตอร์วงเดียวกันด้วยนะครับ จากนั้นนะครับแนะนำทุกคนไปเปิดฟังก์ชัน NFC ที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือของท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ย้ำว่าเฉพาะรุ่นที่รองรับนะครับของฝั่ง Android เข้าไปเปิด NFC รอไว้เลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราหยิบรีโมทขึ้นมาเลยครับผม แล้วก็จัดการเอามือถือที่เราเปิดฟังก์ชัน NFC เรียบร้อยแล้วเนี่ยทำการ tracking ที่ตัวสัญลักษณ์ NFC บน Magic Remote ได้เลยนะครับ หลังจากเรา tracking สำเร็จนะครับ ตัวมือถือเขาจะมี pop up เตือนขึ้นมาให้เรากด Register เข้าไปที่ตัว LG ThinQ นะครับ จากนั้นเราก็จับคู่รหัสผ่านนะครับ ตัวมือถือกับทีวีให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอเราป้อนรหัสเสร็จเรียบร้อยเรากดถัดไปด้านล่างได้เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะโชว์บัญชีที่เราผูกไว้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบจากนี้ไปเลยนะครับ ต่อมาตัวแอปพลิเคชันเขาก็จะมีให้เราดูเรื่องเกี่ยวกับการยอมรับการใช้งานนะครับ แนะนำกดยอมรับได้เลยครับ แล้วก็ย้ายไปที่หน้าจอหลักนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จิ้มเลือกไปที่ตัวทีวีที่เราจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับในการลงทะเบียน แอล จี ThinQ แนะนำทุกคนกดไปที่สัญลักษณ์จุดสามจุดที่มุมขวาด้านบนได้เลยครับ จากนั้นเลือกการตั้งค่าทีวี แอล จี ThinQ ครับ แล้วทุกคนมาดูตรงนี้ครับแตะรีโมทคอนโทรลเพื่อการเริ่มต้นอย่างรวดเร็ววงเล็บ Magic Tap จากนั้นนะครับมันจะมีหัวข้อด้านบนขึ้นว่าถามเสมอเมื่อแตะแนะนำปิดไปก่อนครับ จากนั้นเรามาดูว่าไอ้ NFC นะครับมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมจะขอใช้เป็นฟังเสียงทีวีแบบส่วนตัวบนโทรศัพท์ก่อนละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับ อ่าหลังจากที่ผม tracking รอบนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าฟังเสียงจากทีวีด้วยอุปกรณ์ mobile นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดคลิป YouTube บนทีวีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงเนี่ยเขาจะมาออกที่ตัวโทรศัพท์มือถือให้ไหมนะครับ
กัมพูชาด้วย
เราจะเห็นได้เลยว่านโยบายของฝรั่งเศสเนี่ย ได้ penetrate หรือได้เข้ามาในเขมรเนี่ยอย่างมีระบบ อย่างมีขั้นตอนไม่ได้เกิดขึ้นในสมัย
จริงๆ ฟังก์ชันนี้ผมมองว่าก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับ บางทีเราไม่มีหูฟังบลูทูธต้องการฟังส่วนตัวไม่ต้องการให้รบกวนเพื่อนบ้านหรือคนในบ้านเนี่ย เราสามารถต่อหูฟังกับตัว มือถือแล้วก็ฟังส่วนตัวได้เลยนะครับ โดยระหว่างที่เราเชื่อมต่อนะครับ สังเกตดูผมเร่งรถที่รีโมทเนี่ยมันไม่ตอบรับเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการตัดการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือสไลด์หน้าจอลงมาครับ แตะที่ตัวฟังเสียงทีวีด้วยอุปกรณ์ mobile ครับ เขาจะมีให้กดยกเลิกอยู่นะครับ เรากดยกเลิกตรงนี้ได้เลย ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองสาธิตเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการใช้ NFC โอเค เข้าไปที่ แอล จี ThinQ เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า Magic Tap เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นการสะท้อนหน้าจอจากมือถือขึ้นไปแทนนะครับ ที่หัวข้อนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน สังเกตนะครับ รอบนี้หลังจาก tracking ไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวมือถือจะเปลี่ยนฟังก์ชันแล้วนะครับ จะมี pop-up เตือนว่าเราต้องการจะสะท้อนหน้าจอมือถือขึ้นไปหรือเปล่านะครับเราก็กดเริ่มเลยจากตรงนี้ไปเลยครับ คราวนี้ตัวทีวีเนี่ยก็จะรับเป็นการสะท้อนหน้าจอมือถือขึ้นไปได้แล้วนะครับ จริงๆ นอกจาก สอง ฟังก์ชันนี้แล้วนะครับ มันมีหมวดย่อยให้เลือกอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเปิดไฟล์ภาพหรือวิดีโอเป็นไฟล์เนี่ย ส่งขึ้นไปแสดงเหมือน Smart Share สมัยก่อนเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ หรือเราต้องการเอาเสียงจากตัวมือถือของเราเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเปิดบนลำโพงทีวีก็สามารถทำได้นะครับ ใครที่ใช้ทีวี แอล จี ที่มี Magic Remote Logo NFC อยู่ แล้วมีมือถือ Android ที่รองรับ NFC เนี่ย ลองใช้งานดูก่อนก็ได้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เป็นไงบ้างครับสำหรับทริคการใช้งานตัวฟังก์ชัน NFC ที่อยู่บน Magic Remote ของ ที วี LG นะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ